เมื่อเรากับเพื่อนครับต้องช่วยกันขับรถ RV หรือก็คือรถบ้านครับเพื่อที่จะทำการเดินทางกลับบ้านนะครับหลังจากวันหยุดยาวครับแต่ขากลับนะครับต้องเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องอ้อมไปใช้ในเส้นทางในหุบเขานะครับเรากับเพื่อนนะครับต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะครับด้วยการหาทรัพยากรนะครับมาประทังชีวิตเพื่ออยู่รอดนะครับแล้วก็หาวัสดุอุปกรณ์ครับในการพารถของเรานะครับฝ่าฟันอุปสรรค ต่างๆนะครับตัวเกมนะครับจะมีระบบสายสลิงนะครับคอยดึงรถนะครับถ้าเกิดรถของเราเกิดความขึ้นมานะฮะบรรยากาศความโกลาหลในเกมจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันครับ
ว่า
ให้ขึ้นรถหนูจะนั่งเฉย
มันบอกให้มันต้องให้เราเก็บของอะไรปะ
ใช่มันต้องเก็บของไปเนี่ยอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย
มีคนนั่งอย่างเงี้ย
นี่อะไร
มันทำอะไรได้อะคือยังไงอะ อะไร
ๆแล้วมันทำอะไร
เฮ้ยอะไรอะไร เอ้า
มีอาหารด้วยวะ ไม่มีกระโปรงกระเป๋าให้เก็บเลย
มันต้องแปะไว้ที่รถแล้ว
เอาอาหารปิดไว้แต่ข้างรถก็ได้
คืออะไร
ตีมอาหารหายไปไหนหมดแล้ว
อ่ะ
อยู่ในตู้เก็บไว้ในตู้ เนี่ยตู้เนี่ย
เอาเก็บ เอา
หมดแล้วเหรอ
โอ้ย
ขับรถครับขับรถครับ
เอา
นี่
รถ
โอ้ยโอ้ย
ไปนั่ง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 
ยินดีต้อนรับทางนี้เลี้ยวขวาเหรอ
เอาหนูไม่ไหวแล้วหนูเมารถ
นี่
<laughs> โอ้ยมีอะไรเนี่ยอุปสรรค อ๋อเขาให้ไปนะ
เอาขับรถทีหนูเมารถเออ
อาหารอาหารไปหมดแล้ว
อ๋อไม่ซูมกล้องได้มองข้างหน้าโอเค
ดูไงอ่ะ
เหมือนแบบเรายื่นหน้าไปข้างหน้าคอนโซลหน้ารถไง
ทำไงอ่ะ
สำหรับคนขับรถไง แบบมองข้างหน้า
โอ้โห
มองกระจังหน้าอะไรเงี้ยยื่นหน้าเข้าไปดูอะไรเงี้ย
เมื่อกี้จะล่วงเมื่อกี้จะล่วง
โหมึงก็สรรหามาเที่ยวที่นี่นะโอ้โหทาง
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
พี่เปามาผิดทางหรือเปล่าพี่พาหนูมาผิดทางหรือเปล่า
ถูกแล้ว
โชค
<laughs>
โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหรถกระโชกดีเหลือเกิน
แตงโมกลายเป็น แตงโมปั่นหมดแล้วพี่
อะไรทางน่ะต้องเปลี่ยนทางไงวะเนี่ยใช่เหรอทาง
ใช่ใช่ใช่ รถกระโชกรถกระโชกดี
โอ้โหทาง <laughs> ไม่ลงดอยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย
เรียบร้อย
ถอยหลังได้เหรอวะ
พี่เปาพี่เปา คนทายน้ำหนัก ดึงไงอะรถปกติเกมอย่างนี้มันดึงรถได้
ได้อะ
พี่เปาใจเย็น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  อ๋อนี่ไงมันดึงรถได้พี่มันดึงรถได้
อ๋อดึง
ต้องหาที่แปะอะตรงไหนเนี่ย
ที่แปะอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเมื่อกี้เปิดจะแปะได้
มีใครเอาที่แปะขึ้นรถมาบ้าง
เดี๋ยว ถอยยาวพี่ถอยยาวถอยยาว โอ้ย ยาวพี่ยาวถอยยาวถอยยาว ถอยยาวถอยยาว ถอยอีกถอยถอยมาอีก
อ๋อเขาเกียร์ <laughs> มีเขาอ๋อ
อันนี้ปล่อย
อ๋อเขา
โอ้ย เนี่ยอ๋อมันมีที่ดึงอยู่เนี่ยมันดึงได้ต้องหาที่แปะ
มาขึ้นรถไม่ใช่มันเข้าเกียร์ถอยหลังอ๋อมันมีเกียร์
เราไม่ได้เอาที่แปะมา
โอ้
เอ้ยอาหารมันหล่น
เนี่ยอันเนี้ยที่แปะอันเนี้ยคือที่แปะคือที่แปะ
โอ๊ย ไอ้ที่กลมๆอ่ะ ไอ้ที่กลมแหละเอาขึ้นรถ
เนี่ย แล้วก็
ไอตรงที่รถเราคว่ำมามันมีแตงโมหล่นมาไม่เห็นอะลองเดินไปดูหน่อยดิแตงโม
แอปเปิ้ลอ่ะแตงโมอยู่ตรง
เอออย่าเอารถจองล่างแล้วกัน
แตงโมหาย ไหนดีมบอกว่ามันใส่ไว้ในตู้ได้
ก็ไม่รู้ว่าช่างโอ้เนี่ยอาหารร่วงให้เต็มเนี่ย
เออเนี่ยไปเอาขึ้นมาก่อน
พี่เปาหนูอยู่ข้างบนขับรถดีๆ
อ่ะจอดก่อน
เหมือนรถไอ้นี่เลยอะรถปู่แม็กอะ
อาหารเราแปะไม่ได้เหมือนเราต้องกินเลยว่าพี่หิวป่ะ
ยังไม่หิวไม่หิวเอาเก็บไปก่อน
หรือว่า
วางก่อนแล้วก็กด E
อาหารหล่นหมด
ดีๆแล้วก็ไม่ถือ
อาหารมันหล่นหมดเลยเหรอ
วางก่อนวางกับพื้นก่อนแล้ว ไม่ต้องถือไม่ต้องคลิกมันนะพี่กด E กด E ที่ผลมันอะ กดตุ่มอะไรเนี่ยแต่ในโทรศัพท์ไม่รู้กดอะไรถ้าเป็นในคอมก็กด E
เอา วาง
ถือไว้ในตัวอาหารถึงจะไม่ร่วง อ่ะ
วางถูก
อ๋อมีอ๋อ
กดกินแล้วกินไม่ได้
ขึ้นไปบนเพดานได้ เอาทิ้งบางไว้นี่แหละ
หนูกินข้าว
ไม่ใช่วางกับพื้นไงแล้วก็กด E
วางกับพื้นแล้วกด E
ดีหรอก
เออวางกับพื้นไปเลย
วางกับพื้นอื่นแล้วก็กด E
ได้ไหมนะจะกินได้ไหมนะ
ไม่ได้อี
เออ
กินได้แล้ว
ไปแล้วครับปลดเบรกมือ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
จุดดำ
ข้างหน้าเป็นไงมันอะโอ้โหทาง <laughs> แม่งเอ้ย
โอ้
มึงเอารถมาไม่เหมาะกับสภาพเลยนะ
ข้างหน้ามีอะไร เราจะไปร้าน
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวผมออกไปดู
เอาดูดิเอาดูดิ
หนูลงด้วยหนูไม่
ต่อเลี้ยวมาพี่ต่อเลี้ยวมาเลี้ยวมา
ได้ป่ะ
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตรงเลยใช่ป่ะ
ตรง ตรง ตรงตรง ตรงตรง เออ
ไปตรงไป
เอ้ยมีร้านอาหาร
ไปเบรกมือเบรกมือจอจอ
อ่ะจอด จอดก่อนจอดก่อน
นี่โอ้โหของเต็มเลยนี่ของ
เอาของมา โอ้ยอาหาร
เอาไว้ทำอะไร
นี่นี่อันนี้เป็นที่ไอ้นั่นอะไรนะ
ไม่มีอะไรเลย มีอาหาร2 ชิ้น
เฮ้ยไหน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 เนี่ยจะขอไปลากรถเนี่ย
ทำไมหนูนั่ง
ขอลากรถเลย
เปาช่วยหนูด้วย โอ้มันรถมันขยับขยับตลอดเวลาเลยอะหนูวางอะไรไม่ได้เลยบนรถอะ
ขอลากรถ
เออมันสั่นหมดเลยใช่ปะล่ะ
พี่เผาไอ้แผ่นเมื่อกี้พี่เอาไว้ไหนอะ
บางมาเอาไว้ในรถ
มีตั้งสองแผ่นเนี่ย
ไอ้แผ่นเหมือนแล้วแผ่นไว้ยกรถอะนะ
ของเล่นเหรอ
มันคือแผ่นมันคือแผ่นยกรถ
บึ้งเอาเข้าไปเพราะคิดว่าเป็นของเล่น ใส่ได้
เนี่ย แล้วยกรถเนี่ย
รู้ไหมอาหารอยู่ตรงไหน
เนี่ย
อยู่ใต้ล้อ
เนี่ยบัง บังเนี่ย บัง
ไหนห่านใต้รอวะ ไหนห่านวะ
เอ้าหายไปไหนมาแล้ว
อ้าว
เกียร์รถมันสั่นสั่นสั่นใช่ป่ะแล้วอาหารอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยทำไมมันกดดีไม่ได้อะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือที่ยกรถ อ๋อนี่ไง
เออโหที่ยกรถด้วยวะ
เออ
แสดงว่าน่าจะลำบาก
ลำบนแน่เลย
เดี๋ยวเขาปรับ มา
มาแล้วเด็กๆเฮ้ยรถมันเอียงวะ อาหารก็หาย
ต้องมาอะไร ทำไมดีมต้องพาเรามาทำอะไรลำบากแบบนี้ด้วยเรารับไม่ได้วะ
โอ้โหรถหนักรถหนักรถ
ดันได้ไหมดันได้ไหม
เดี๋ยวผมรู้วิธีผมรู้วิธี
อันนี้ดันเหรอใครดันเหรอ
ดีมลาก
โอ้โหรถหนักจริง
เออรอก่อนรอก่อนพี่จอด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  ขึ้นก่อน ตั้งอยู่ไหนมาขึ้นรถ ไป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 เอา
หนูแบบเมื่อกี้หนูไปอยู่ใต้รถเลยอะ
โอ้โห
เราจะยินพี่
ทางแม่งเอ้ยสรรหา
อันนี้มันก๊อปเกมไอ้นั่นปะ
ใช่
ใช่ใช่เกม Steam
มันมีใน Steam เอ้ยติดแล้วเนี่ย
ติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะ อ๋อ
เอ้ยดันหน่อยดันหน่อย
ขยับให้ผม
เออไปได้แล้วไปได้แล้วเออ
ขยับให้ รอผมด้วยรอผมด้วยรอผมด้วย เบาพี่เบารถ
มีลากได้เลย
<laughs> ไม่ต้องลงหรอกแม่งข้างหน้าอันตราย เดี๋ยวขอลบออกไปข้างหน้าก่อนนะ
โอ้ยพี่เปาหนูเมารถพี่เปา
โอ้ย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 
เฮ้ยต้องมีคนดันโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพี่เปาหนูเมารถ
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น
ดันดันดัน โอ้
ดันอยู่
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้เรียบร้อยสถานการณ์ต้องอยู่ในความการต้องอยู่ในการปกติ สถานการณ์ที่เราแก้ได้สถานการณ์เราต้องหาที่ผูกสูงกว่านี้ นี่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 
นี่ไงมันมีสลิงเนี่ย
นี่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 
เอ
นี่
อโอ้โหติดไอ้ดีมเอา
เอา ต้องมีอีกอันหนึ่งมันต้องมีอีกอันหนึ่งนี่นี่ท้ายท้ายช่วงท้ายมันมีให้ดึง
เออ ลากจูงลากจูง
รถจะมีวิแววที่ขึ้นมาได้ไหมเนี่ย
ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่นี่
เออเออมาแล้วเออ
เออ เออ เออ
ถอดสมอออกถอดสมอออก
โอ้โหเรานี่มันเก่งจริงๆผมขอถอดอันหลังออกก่อน
โอ้โหแม่งเอ้ยเก๋แม่ง เนี่ยมันต้องติดตั้งยังไง
ไหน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 อ่ะข้างหน้าเนี่ย
พี่ว่าติดไอ้สมอไหม
พี่เปาอย่างนี้พี่เปาไปขับรถมาพี่เดี๋ยวผมขยับมา
โอเคโอเคโอเค
ขยับมาแล้วก็พี่ก็วิ่งขึ้นมานี่วางไว้อย่างนี้
วางยังไงยังไง
ทำไมวางได้ไหน เดี๋ยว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  นี่เออ
เออวางเลยบ้าง โอเค
เราตกล่อง
ที่ควบคู่อ่ะ
เอาให้ตรงพี่เอาให้ตรงเอาให้ตรงไม้เอาไม้
เหยียบ ขยับให้มันใกล้กว่านี้อีกนิดนึงไหม เนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยมันตกร่องว่ะ
ตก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  เอ็งหรือต้องขยับไม้ใกล้กว่านี้
ขยับใกล้กว่านี้
อ่ะ
ได้หรอกมันเกยกันอ่ะ
อ่ะเราดีได้ปะ ไอ้ข้าง
เหมือน
เออเออ เฮ้ยเฮ้ยยังไง
ไป ไป
ขึ้นมา
นี่ถ้าเกิดว่าเป็นรถจริงคือพังแล้วอ่ะเชื่อป่ะแขวนอ่ะ
เฮ้ยพี่ป้อมรู้วิธี
คืออยู่อย่างเงี้ยไม่ไปไหน
อ๋อดึงกับสมอเออเออแจ๋วแจ๋ว
ได้ปะ
เออ
เออ เออโอ้
ได้ไหม
ย เกือบพลิกคว่ำแต่ก็ได้อยู่
ทำไมเราไม่มีแรงเลยวะ
พี่ขึ้นมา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 
ล้อหลังอ่ะล้อหลังมันติดไอ้ร่องอยู่พี่ล้อข้างเนี้ยมันติดร่องอยู่
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยติดข้างหน้าติดไอ้สมอโอ้ข้างหน้าอะไรวะน่ะ
ได้พี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 อะไร
มันต้องดึงสมอเปล่ามันต้องปักสมอเปล่าค่อยแล้วค่อยหย่อนลงไปอะ
ไอ้แล้วค่อยหย่อนลงไปครับ
สมอท้าย เออแล้วค่อยหย่อนลงไป มันไปได้มันนะ
แครอทสไลด์อ่ะเอาแครอทสไลด์มาแปะเหรอเออ
เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าไม้ไม่ต้องดีกว่าไม้ไม่จำเป็นหรอกมั้งเอาไปทิ้งไปทิ้งไป
เออไม่จำเป็นหรอกนั่งมา
พี่ป้าห รือว่ามันต้องปักสมองไว้แล้วก็รถค่อยๆหย่อนลงไป
ใช่ใช่ต้องปักสมอก่อนค่อยๆหย่อนไปไม่งั้นคว่ำแน่นอน ที่สัมผัส
ก็ขยับด้านหน้าหน่อยหนึ่งแล้วขยับไปด้านหน้าหน่อยหนึ่ง
ได้ไหม
ลงมาได้พี่ไม่คว่ำหรอก
อ่ะพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
แน่ใจอะ
ไปเลยไปเลย
เอาจริงอะ
ไปเลยผมดึงไว้อยู่ไว้อยู่ผมดึงไว้อยู่
โอเคโอเค
ไปพี่ไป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 
ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาไม่คว่ำหรอก อุ้ยกล้วยกล้วยหนูว่าเราหิวตุยกันแน่เลยอ่ะ
แน่นอน โอ้โหมันสรรหาทางไปจังเลยวะ
โอ้ เดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของก่อน
มีหานี่ปะ
มีอาหารป่ะมีอาหารป่ะ
ใจ เออมันจะตุยแล้วเนี่ย และอาหารที่เก็บมาจากข้างบนก็หาย2 ชิ้นอะ โอ้ยมีคนกินมีคนแอบกินกล้วย
แปะไม่ได้ด้วย
เฮ้ยพี่ว่าไอ้สมออะเอาเก็บเอาไปแค่2 ชิ้นเถอะ เพราะว่ามันใช้ได้แค่2 อันใช่ป่ะล่ะ ข้างหน้าข้างหลัง
ใช่
แขวนได้กี่อันก็ได้พี่
อย่างละหนึ่ง ไม่ให้ไอตัวล็อกอะเอาไป2 อันเถอะเออมันเกะกะ
เอาไปแค่สองเอาไปแค่หน้ากับหลังก็พอป่ะ
อืมใช่ใช่มันเพราะว่ามันมีแค่ตะขอเดียว เอ้ยมีคน
อันนี้แปะไว้ข้างหลังแล้วหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็แปะไว้ข้างหน้าพี่
มันมีสองตะขอ ทางตรงนี้ไม่ลำบากเลยพี่เปาหนูเดินมาได้ชิวๆเลยอะ
ไปไหนแล้ววะน่ะ
บางมันเดินนำหน้าไปไง
ทางนี้ ตรงนี้มันเป็นน้ำแข็งมันจะไม่ลื่นลงไปด้านล่างหรอ
โหระดับเซียนเป่า
กลัวมากทางนี้ เออเอาเหอะ
<laughs> ทิ้งแม่งเลย
สะพานไม่มัน
<laughs> อุ้ยข้างหน้าไอ้นี่หมาไม่ต้องให้มันกิน
อ๋อ
สะพานไม้ไผ่ ไม่มัน
มี โอ้ยต้องกินก่อนเนี่ยไม่ไหวหิว โหเพิ่มแค่นี้เหรอ
เพิ่ม โอเคอย่างน้อย
ให้เพิ่มเออ
เพิ่มน้อยอ่ะ
บางไหนอะรีบมาเลยลูกโหน่าสงสารมันไม่มีหล่นข้างทางบ้างเหรอวะ
หิว
ที่ว่ามันจำไอ้เกมที่เราเล่นได้ว่าที่มันขับรถอะและมีซอมบี้อะจำได้ไหม ที่เราต้องหาอะไรมาประกอบรถอะเห็นปะเราก็ตุยนะแต่ว่ามันก็รีตัวขึ้นมาไงก็หวังว่ามันจะรีเหมือนแบบนั้นนะ
อุ้ย
อ๋อไออ๋อ
ที่เราประกอบรถอะ
อะไรที่
แล้วเราได้รถเมย์มาแล้วรถเมย์ตกเหวอะไอ้บังขึ้นมาอย่าง
มา
โอเค
สะพานไม้ไผ่ ไม่มั่นคง
โอ้โห
ให้ก้าวเดิน
ไม่ตกเหวพี่แต่
เฮ้ยมีน้ำว่ะ
เผชิญเรื่องราวมากมาย แล้วร้องว่าไงต่อนะ
ไอ้รถเมล์เราดังไม่ตก โอ้ย
อะไรวะเนี่ยเอ้ยเฮ้ย
ใจเย็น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  เบรกเบรกเบรก้
พานไม ไผ่ไม่มั่นคง ให้ก้าว
กูว่าไอ้ดีมกูว่านะแม่งต้องปักสมอแหละ
โอ้โหพี่เปาต้องสร้างทางว่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไปยังไงวะ
เออเดี๋ยวพี่จะสามารถ
เออเอาอันนี้ชิดๆหน่อย ปักสมอเผื่อไว้ก็ดีนะ
ไว้เลยเหรอ
พี่ไม่ตกพี่ไม่ตกไม่ตกอันนี้ไม่ตกอันนี้ไม่ตกไอ้ชิดกันอะชิดกันมาก
สะพานไม้ไผ่ไม่มั่นคง ให้ก้าวเดิน
ๆขับพี่เราขับมา
เผชิญเรื่องราวมากมาย
อ้าวรถติดอะไรวะเนี่ย
ขับมาพี่ขับมาขับมา
มันติดโคกเนี่ยใต้ท้องอ่ะ
ติดใต้ท้อง
ไม่ไปเหรอโอเค
ไปว่าเดี๋ยวผมดึงก็ได้
มันต้องเบี่ยง
สะพานไม้ไผ่ไม่มั่นคง
เออ
ให้ก้าวเดิน เผชิญเรื่องราวมา
พี่เปาเลี้ยวมาพี่เปาเลี้ยวมา เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยไปหน่อยพี่ถอยไปถอยไปถอย ถอยไปก่อน เออ
โอ้
พี่เปาเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมา
เออ
เออ
เออเฮ้ยเราไม่ไปวะ เฮ้ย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  รถสั่นทำไมรถมันสั่น เฮ้ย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  เออ
ดึงอยู่พี่ดึงอยู่
เออ
สะพานไม้ไผ่
โอเค
ไม่มั่นคง ให้ก้าวเดินเผชิญเรื่องราวมากมาย
โอ้โห มีนักร้อง
ร้องอยู่ท่อนเดียว
มามามาพี่ไปได้ปะ
สะพานไม้ไผ่โอ้
เฮ้ย
อุ้ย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 
อะไร
ตกล่องนี่ตกล่องนี่
ยิ่งกว่ารองพื้นอะตกล่อง
เออ
พี่วางแคบไปวางแคบไป อ้าว
ติดไม้ติด โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลยขับรถ
ได้ได้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ใช้ดึงเอานี่เอ๊ะ
เออ เออ เออ
เฮ้ยเจอบ้านเจอบ้านแบ่งกันกินนะแบ่งกันกินนะแบ่งกันกินนะ
เออเรื่องราวมากมาย โอ้ยจอดจอด อาหารไม่มี
แบ่งกันกินนะ แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
ทำไมข้างหน้ามันเป็นทางแปลกๆวะทางลาดยาง
เปามันมีสองชิ้นนะพี่มันมีสองชิ้นนะพี่
ใครอย่าไม่เป็นไรพี่อย่าพี่ตุย น่าจะไม่เป็นไรมั้ง
หนูเหลือ21%
เปาพี่เปามากินพี่เปามากินยื้อชีวิตก่อนบางวีบางเหลือเท่าไหร่
21
โอเคอดไว้ก่อนเลยบางอ่ะไว้กินด่านหน้า
บางมันแอบกินตอนไหนวะ
แดกอาหารน้อยสัตว์อะ
อะไรทำอะไรอ่ะ มีคนทิ้งไม้
พี่เปารอผมด้วยพี่เปารอผมด้วย
<laughs> มีคนทิ้งไม้ดีชิบหายแล้ว
ไม้ตกพี่เป้าหนูไม่ได้ทิ้ง
อ้าว
อ้าว
อ้าว เฮ้ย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 
จิบพายแล้ว
แล้วไปไงคราวนี้
มันเหลืออีกอันหนึ่งนี่
มันหล่นข้างล่างอ่ะ
ไม่งั้นไม่งั้นก็ต้องดึงอ่ะไม่งั้นก็ต้องดึงกันอ่ะ
โหแล้วใครจะไปข้างล่างวะเนี่ย ดึงไงมันจะไปได้อะไม่ได้หรอ
มันถึงวะเนี่ยมันถึงวะเนี่ย ไม่
บัง
พี่เปา
ถึงวะเนี่ย
อ้าวบังตุยเหรอ
ถึงไง
อ้าวไอ้เหี้ยเอาไอ้ล้อมันหลุดอะ
พี่เปาหนูตกไปแล้วตุยแล้วอ่ะ
แล้วเกิดใหม่ปะ
มันถึงวะเนี่ยพี่
ไม่เกิดเนี่ยหนู
ล้อมันตุยคือตุยเลยเหรอ
ใช
พี่เฝ้าห่รือว่าเราจะดึงรถพี่
ได้เหรอวะ
ดึงรถได้นะ
แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ไม่ใช่พี่เฝ้าดูให้ผมว่ามันถึงหรือเปล่าตรงเนี้ย
มันไม่ถึงฉันวางตรงนี้แหละมันตก
ถึง
พี่เฝ้าไม้สปอนพี่
อ้าวแล้วปังมา
ไม้สะพอนอ่ะ นอยอ่ะ
มันต้องวางตรงไหนอ่ะอ๋อมันต้องวางตรงนี้เปล่า ตรงนี้ไง
เออแล้วเองวางตรงนั้นแล้วก็เดินข้ามไปอ่ะ ไปเลย let's go
พี่เปาถึงพี่ถึงพี่วางถึงเนี่ยมันไม่รถ
ทำไมมันไม้มันยาวกว่าเดิมวะ
เนี่ยได้วางอย่างงี้ของมัน
โอ้ยมันวางแล้วมันพอดีเป๊ะแล้วมันก็ตกลงไปเลยพี่เปา
แล้วไม่แล้ว
เฮ้ยผมว่าผมเดี๋ยวผมว่าผมทำความปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าวะ
หิวข้าวแน่เลยกูแล้วบางอยู่ไหนแบบนอนอยู่ตรงนั้นแล้วไปไหนไม่ได้อะ
ใช่หนูกำลังดูดีมอยู่
เลื่อนรถเนี่ยพี่
สะพานไม้ไผ่ไม่มั่นคง ให้ก้าวเดิน เผชิญเรื่องราวมา
พี่เปาเราว่ารีบมาหาอาหารกันดีกว่าพี่ก่อนที่พวกเราจะตุย
น่าจะตุยวะดูทรงเพิ่งออกจากร้านเอ้ย
กินเนื้อกินเนื้อพี่เปาโอ้ยกินเนื้อพี่เปาเอา ไปได้พี่ไปเลย
พี่เปาไปเร็วพี่
ไปได้ ช้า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 
พี่เปาเร็วพี่ก่อนที่เราจะตาย
ระวังระวังพี่เปาระวังข้างหน้าข้างหน้าหน้าตกข้างหน้า
เฮ้ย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 
ตก
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
โดดลงไป โดดโดดโดด
โอ้ โหมันต้อง
แล้วมันไปยังไงวะ
ดีมาโดดลงไป
เดี๋ยวตุยต้องมันขับรถลงไปเลยเปล่าพี่
ไม่ เลยเหรอ ไหวมั้ง
แล้วขับรถลงไปพี่โอ้พี่ช้า
วูนวูนวูน
เล็งให้ตรงนะพี่เล็งให้ตรงนะพี่เล็งให้ตรงตรงกลางนะ
หนูว่าดีมต้องโดดลงไปอ่ะโอ้ย อืม
เนี่ยเอาเนี่ยยัดเข้าไปเนี่ยยัดเข้าไป
เอาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ โอ้โอ้ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่
ไอ้นั้นไอ้ดีมดังเข้าไปอีก
เออเออเอออย่างนั้นแหละ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
เออเออ เออ เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมรถไม่ไปวะทำไมรถถึงไม่เอา
เอา
เอ้ยเออเออเออยังไง
นิดเดียวเดียว
นี่กูสตาร์เคอร์มันเนี่ย รถอะไรนะ
รถจะตกแล้ว
เฮ้ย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 อ๋อไอ้นี่ทำงานไอ้นี่ทำเอ้ยรถจะตก
พี่เปาเออ
ดึงไม่ดีเลย
ไอ้เหี้ยขึ้นรถไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยรถไอ้ทีมตึกตะขอก เฮ้ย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  อันนี้ปล่อยเลย
ผมเอาผมดึงไว้อยู่พี่ผมดึงไว้อยู่ผมดึงไว้
ไม่ดิ
มันถอยมันออกมันจะออกยังไงก่อน
ผมดึง ไว้
สวยนั่นแหละถอดตะขอเลย
ของอยู่ข้างบน
อ้าวชิบหายแล้ว
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม
แล้วก็พี่จะจอย จบ
ได้ไหม
ไปบ้าน
ไอ้ดีมนี่ไง ขี่ล่างไปเลย
ได้เดี๋ยวพี่ขี่ลากได้เนี่ย
เออแล้วก็ไปปลดข้างบนเออ
ขึ้นตรงนี้ปะ
มันชุบได้ไหมอ่ะมันน่าชุบได้นะ อ๋อหยิบ
นอนแน่
ไม่ได้หยิบมาไม่ได้
โอ้นอนแน่นิ่งเชียว
เออ
น่าจะ
เฮ้ยได้ต้องได้ดิ
โอ้โหพี่ผมด้วย
ไอ้ทีมไต่เข่าขึ้นไปเลย เดี๋ยวพี่อ้อมไปทางนู้นหน่อยแกขึ้นไปทางขวานี่เลย
มันขึ้นได้เหรอ
ได้มันมีทางขึ้น
รถอยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยประมาณที่เรากินข้าวเนี่ย มาแล้วขึ้นมาข้างบนละ กำลังไปที่สะพาน
อุ้ย ไอ้ไม้ตรงนี้ยังอยู่หรือเปล่า
ดู
ว่าไง
เฮ้ยเฮ้ย
เออ แล้วตะขอมันแล้วตะขอทำไงมันอะเอาออกไม่ได้ด้วยจมดินไปแล้ว
หรือจะให้ผมกระโดดหรือให้
ไม่ได้ว เหินฟ้าอะ
โอ้ยความอีกแยะไอ้เหี้ยเฮ้ยเลิกได้เลยไอ้เหี้ย
เออแล้วก็กลับมา วนลูปที่เดิม
มันไปตอนแรกมันผมจะยังไง
ต้องบอกว่าจริงๆเราต้องปักหมุดด้านล่างไงแล้วก็ให้ดีมาโดดลงมาดึง
อะไร มึงรู้ไหมในความคิดพี่อ่ะ คือเราขี่ข้างลงข้างล่างเลยไม่ต้องขึ้นมาข้างบน ไปขึ้นเขาอ่ะ
ไปขึ้นฝั่งนู้นนะ
เออไม่ต้องมาทำอย่างนี้หรอก เสียยังไงความอีกแล้ว
เอาปิดประตูด้วย อู้
เฮ้ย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 
เอาอีกแล้ว อ้า แอะ
รอบเดียวก็
อ้าวแล้วรถมันกลับมาขึ้นมาได้เนี่ย เอ้า
เขาเที่ยเลยเอา
อะไรอ่ะ
บีมโดดลงไปเลยนะโดดลงไปเลยนะ